มดน้อย แมลงสาบ ควาย ตัวเห็บ หอยทาก ตัวเหี้ย ใครจะถูกไล่ออก ใครจะประสบความสำเร็จ ในป่าสิงโตคอมพานี ไปดูกัน กาลครั้งหนึ่ง ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีบริษัทชื่อว่า ป่าสิงโตจำกัด พนักงานมีเพียงหนึ่งเดียว คือมดน้อย ที่ขยันทำงานทุกอย่าง ตั้งแต่เก็บอาหาร จัดสต็อกส่งของ ยันทำรายงาน บริษัทกำไรกระฉูด ยอดขายถล่มทลาย กิจการก็เติบโตติดอันดับต้นๆของป่า แต่แล้ววันหนึ่ง สิงโตก็ได้เกิดปิ๊งไอเดีย ต้องสร้างบริษัทให้ยิ่งใหญ่ แต่บริษัทใหญ่จะต้องมีระบบเพื่อพัฒนาธุรกิจให้ก้าวกระโดด จึงได้เริ่มจ้าง แมลงสาบ ที่เก่งการทำข้อมูลรายงานนำเสนอและชอบเอาหน้า มาเป็นผู้จัดการใหญ่ เพื่อคอยติดตามงานและจับผิดมดน้อย มันก็ได้เริ่มจัดประชุมวันละ3รอบ ตามงานทุกเวลาจนมดน้อย มุ่งแต่ทำด้านข้อมูลรายงานไม่ได้ไปหาลูกค้าเลย สิงโตชอบรายงานของแมลงสาบมากๆ ดังนั้นเพื่อเพิ่มศักยภาพในการรายงาน แมลงสาบจึงขอสิงโตเพื่อจ้าง ควาย มาเป็นผู้ช่วย เพื่อทำรายงานวิเคราะห์สรุปตัวเลข และกดดันเอาข้อมูลจากมดน้อยเพิ่มขึ้น ด้วยงานรายงานที่มากมายจนวุ่นวาย แมลงสาบจึงได้ขอตัวเห็บมาเป็นฝ่ายไอทีเพื่อสร้างระบบตามงานและได้ติดตามงานจากมดน้อยอย่างละเอียดมากขึ้นตลอด 24 ชั่วโมง แต่พอระบบเข้าที่เข้าหน่วยงานของมดน้อยกลับมีผลงานที่แย่ลง ยอดขายตกเกินครึ่ง และกำไรแทบจะไม่มีให้บริษัท สิงโตได้ปรึกษากับแมลงสาบ และหาวิธีการแก้ปัญหาโดยการจ้างหอยทากมาเป็นหัวหน้าแผนกเพื่อไล่งานมดน้อยอีกครั้ง ให้กลับมามีประสิทธิภาพเหมือนเดิม แต่เมื่อมีหอยทากเข้ามายิ่งทำให้ระบบต่างๆช้าลง ทั้งการอนุมัติ การตัดสินใจจนสู้คู่แข่งไม่ได้ ทำให้ยอดขายแทบจะไม่มี สุดท้ายจึงจ้างที่ปรึกษาด้านพัฒนาองค์กร คือตัวเหี้ยเข้ามาเป็นที่ปรึกษา และตัวเหี้ยก็ฟันธงว่า บริษัทนี้คนเยอะเกินไป ต้องรีบปลดคนออกและลดค่าใช้จ่าย สุดท้ายใครกันล่ะที่จะได้ออก ถูกต้องล่ะครับ มดน้อยนั่นเอง เพราะในวันประชุมบอร์ดใหญ่ ทุกตัวพร้อมใจกันชี้ว่ามดน้อยคือตัวปัญหา ต้องให้ลาออกไป แต่ก่อนจะลาออกไป มดน้อยไม่ได้โวยวายอะไร มันยิ้ม แล้วหยิบหลักฐาน ออกมา อีเมลของแมลงสาบที่ถูกลูกค้าร้องเรียนต่อว่าและตำหนิมาอย่างมากมายในการบริหารงาน และไม่ยอมแก้ไขอะไรเลย ข้อร้องเรียนจากทีมมดน้อยที่ต้องทำงานล่วงเวลาแทบไม่ได้พักแต่ไม่มีใครสนใจ แชทข้อความหลุดที่ควายได้ท้าทายกับทีมมดน้อยให้ลาออก เอกสารบิลขายที่ถูกตีกลับจากลูกค้า เนื่องจากความผิดพลาดของควายที่ทำส่งให้ลูกค้าผิดบ่อยครั้งระบบไอทีของเห็บที่ช้าแสนช้า พอเข้าได้ข้อมูลลูกค้าก็หายทั้งเซิร์ฟเวอร์และไม่สามารถใช้งานอะไรได้จริงเลย หนังสือรออนุมัติต่างๆของหอยทากที่ล่าช้าจนลูกค้าหนีไปซื้อกับเจ้าอื่น สุดท้ายประวัติของตัวเหี้ยที่แท้ คือนักต้มตุ๋นที่สร้างโปรไฟล์ให้ดูดี หลอกผู้คนไปวันๆ สิงโต อึ้ง และตกใจมาก ชัดเจนแล้วว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่มดน้อย แต่อยู่ที่พวกที่มีตำแหน่งใหญ่โตทั้งหลาย แต่มากินเงินเดือนฟรี สิงโตจึงได้ออกปากว่าจะไล่พวกสัตว์เหล่านี้ออกทันที แล้วหันมากอดมดน้อยบอกว่า เธอคือหัวใจของบริษัท อย่าเพิ่งไปไหนเลย แต่มดน้อยยิ้มแล้วหิ้วกระเป๋าออกจากออฟฟิศ ขอบคุณครับ แต่ผมจะไปเปิดสตาร์ทอัพแบบมดๆของตัวเอง ที่นั่นเราทำงานจริง ไม่ได้ทำงานบนกระดาษแบบที่นี่ บริษัทป่าสิงโตจำกัด กลายเป็นบทเรียนอมตะว่า องค์กรที่กำลังจะเติบโตและยิ่งใหญ่ อย่าหาแต่คนที่ทำงานแค่ปาก และอย่าลืมดูแลคนที่ทำงานตัวจริง และสร้างเม็ดเงินให้บริษัทอย่างเต็มที่ ระบบสำคัญก็จริง แต่ไม่ใช่ที่สุด ควรยืดหยุ่นและมองให้ออก สุดท้ายจะเหลือแค่ป้ายบริษัท ให้เสียดสีเล่นเท่านั้นเอง เพราะทุกคนมีความเป็นมดน้อยในตัวเอง จงเชื่อมั่นและพัฒนาตัวเอง แล้วสักวันหนึ่ง ความสำเร็จต้องเป็นของคุณได้อย่างแน่นอน